ฟังคำเต้ยจรินทร์พรหลังเห็นเพื่อนแต่งงานมีลูกหมดแล้ว สวยแซ่บขึ้นทุกวันจริงๆค่ะสำหรับนางเอกร่างเล็กเต้ยจรินทร์พรแม้ปัจจุบันจะอายุ 34 ปีแต่มองยังไงก็ไม่เปลี่ยนไม่ต่างจากสมัยเป็นเน็ตไอดอลยุคแรกๆแถมสถานะหัวใจตอนนี้ก็ยังโสดสนิทหลังเลิกรากับแฟนหนุ่มไปเมื่อปีที่ผ่านมาล่าสุดเต้ยจรินทร์พรได้เปิดใจผ่านทางช่องอเล็กซ์ เรนเดลถึงสาววัยเลข 3ด้วยความที่ผู้หญิงอายุ 30 กว่าคนอื่นเขาอาจจะแต่งงานมีลูกไปแล้วบางทีเราอาจจะไหลไปตามกระแสโลกก็เป็นได้เราก็มาคิดว่าแล้วเราล่ะต้องทำยังไงเราจะได้มีไหมหรือเราจะต้องมีครอบครัวมันเป็นจุดในชีวิตให้เราทบทวนให้คิดเช่นกันแต่ตอนนี้เราคุยกับตัวเองมาแล้วว่าฮัลโหลอย่าเพิ่งคิดไปไกลขนาดนั้นไม่ต้องจินตนาการอะไรเยอะขนาดนั้นมันไม่มีอะไรที่แย่เลยเอาวันนี้ให้ดีก่อนอยู่กับวันนี้ก่อน enjoy กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้ไปก่อน